ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรดจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด Subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรดจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ mebmarket.com ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ 3 หมั้นกับตาแก่ ผมพูดว่าผมจะให้ลูกสาวเราหมั้นกับคุณภีม อาทิตย์พูดเสียงแผ่วเบา ราวกับเกรงว่าจะมีใครมาได้ยิน ทว่าสายตาที่มองมายังภรรยาขณะที่พูดนั้น ดูจริงจัง ไร้วี่แววล้อเล่นแต่อย่างใด ฉันว่าไม่เหมาะมั้งคะคุณ ลูกเราอายุห่างจากคุณภีมตั้งเยอะ และเราก็ไม่รู้ว่าคุณภีมเขามีคนรักหรือยัง รวิวรรณค้าน เธอไม่เห็นด้วยกับความคิดของสามีนัก ผมมีเหตุผลก็แล้วกัน เข้าไปข้างในกันดีกว่า อาทิตย์พูดพลางชวนภรรยาเข้าไปคุยกันในห้อง เหตุผลอะไรคะ เธอถามขึ้นหลังจากที่เดินตามหลังสามีมานั่งบนโซฟาตัวเดียวกัน เหตุผลของผมข้อแรกเลยก็คือ ผมต้องการกันสองพ่อลูกนั่นไม่ให้มายุ่งกับหนูอาย โดยเฉพาะกลวิทย์ลูกชายของเขา ถ้าเขายังเห็นว่าหนูอายยังไม่มีคนรักหรือมีแฟน เขาก็จะยิ่งตื้อให้ลูกเราหมั้นกับลูกชายเขาแน่ ถึงแม้เราจะปฏิเสธไปแล้ว แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะใช้วิธีสกปรกอะไรมายุ่งกับลูกของเราหรือเปล่า ข้อ 2 ผมต้องการอาศัยอิทธิพลของคุณภีมในการทำธุรกิจครั้งนี้ เพราะถ้าข่าวการหมั้นของคุณภีมกับหนูอายแพร่สะพัดออกไป บรรดาบริษัทใหญ่ๆที่เคยบีบเราก็จะต้องเกรงใจเรามากขึ้น เพราะคุณภีมก็เป็นถึงเจ้าหนี้รายใหญ่ของหลายธุรกิจ และผมมั่นใจว่าตราบใดที่ยายหนูอายยังอยู่ในฐานะคู่หมั้นของคุณภีม รับรองได้เลยว่าคุณภีมจะดูแลยายหนูเป็นอย่างดี เหมือนดูแลน้องนุ่งคนหนึ่ง ถ้าผมบอกความจำเป็นกับเขาไป ผมว่าเขาเข้าใจถ้าผมอธิบายให้เขาฟัง แล้วคุณภีมเขาจะยอมเหรอ จู่ๆต้องมามีห่วงผูกคอ คุณอย่าลืมสิคะว่าคุณภีมรุ่นน้องคุณน่ะ เพลย์บอยเรียกพ่อเลยนะ รวิวรรณพูดอย่างที่ใจคิด เธอไม่คิดว่าภีมพลจะยอมตกลงเรื่องการมั่นหมายแน่นอน คนที่รักอิสระ ทั้งยังควงผู้หญิงไม่ซ้ำหน้าตามที่เธอกับสามีได้ยินข่าวมาบ่อยๆ อย่างภีมพลนะหรือ จะยอมลงทุนเล่นตามเกมของสามีเธอ ผมคิดว่าเรื่องยืมเงินเขายอมแน่นอนแต่เรื่องหมั้นผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจแต่จะว่าไปเขาก็ไม่มีอะไรเสียหายนี่นาก็แค่หมั้นกันหลอกๆเราหาเงินมาคืนได้เมื่อไหร่เรื่องการหมั้นก็สิ้นสุดลงเมื่อนั้นคุณภีมเองก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคุณภีมเขาไม่สนใจยายหนูอายหรอกลูกเรายังเด็กเกินไประดับคุณภีมเขาควงแต่สาวสวยเซ็กซี่ เชื่อผมเถอะว่าระหว่างที่หมั้นกันผมว่าคุณภีมเขาก็เอ็นดูลูกเราเหมือนน้องสาวคนนึงเท่านั้นแหละตอนยายหนูเล็กๆเขาก็ยังชอบมาอุ้มไปเล่นที่บ้านเขาบ่อยๆเพราะตอนนั้นคุณพาเขาอยากมีลูกสาว อาทิตย์เอ่ยถึงมารดาของภีมพลซึ่งตอนนี้ย้ายขึ้นไปอยู่บ้านสวนที่เชียงรายกับคุณวิทยาผู้เป็นสามีหรือบิดาของภีมพล แต่ถ้าเขาปฏิเสธผมก็มีแผนสองนั่นคือจะขอให้เขาช่วยซื้อหุ้นคืนจากบุญทรงกลับคืนมา อาจจะแพงหน่อยแต่เพื่ออนาคตเราก็ต้องยอมแล้วระหว่างนั้นเราก็ค่อยๆทยอยซื้อคืนมาจากคุณภีมก็ได้ ถ้าเขาจะคิดดอกเบี้ยหรือขายให้เราแพงกว่าตอนที่ซื้อมาก็ไม่เป็นไรดีกว่าต้องตกไปอยู่ในมือของบุญทรงหรือถูกควบรวมกิจการไปเป็นของเขาหมด ก็ลองดูค่ะ รวิวรรณเริ่มเห็นคล้อยตามสามีเมื่อฟังเขายกเหตุผลขึ้นมากล่าวอ้าง เธอไม่ปฏิเสธว่าเมื่อก่อนตอนรวิชายังอายุแค่ 3-4 ขวบ ภีมพลในตอนนั้นเพิ่งเรียนจบมัธยมปลายเขาเอ็นดูรวิชามากถึงขนาดที่ว่ามาขออุ้มไปเล่นที่บ้านบ่อยครั้งมาแต่ละครั้งก็มักจะบอกว่าคุณแม่ของเขาคิดถึงหนูอายส่วนรวิชาก็ติดเขาแจ เห็นหน้าภีมพลทีไรเป็นต้องกางแขนให้อุ้มทุกครั้งและเกือบทุกครั้งเขาจะจับยายหนูขึ้นขี่คอแล้วเดินผ่านรั้วไปยังบ้านของตนเอง แต่หลังจากนั้นไม่นานภีมพลก็ต้องไปเรียนต่อปริญญาตรีและปริญญาโทที่เมืองนอกติดต่อกันยาวนานหลายปี ถ้าจำไม่ผิดเห็นว่าหลังเรียนจบก็ใช้ชีวิตอยู่ต่ออีกร่วม5 ปีกว่าจะยอมกลับมาเมืองไทยเพื่อรับสืบทอดกิจการต่อจากบิดาเพราะเป็นบุตรชายคนเดียว ตั้งแต่นั้นเธอจึงไม่ค่อยเห็นเขาเท่าไหร่จะมีก็แต่อาทิตย์สามีของเธอที่ยังติดต่อพูดคุยกับเขาอยู่บ้าง ร่างสูงใหญ่เปลือยเปล่านอนพลิกตัวไปมาอยู่บนเตียงกว้างมือควานหาผ้าห่มที่ร่นลงไปกองอยู่หน้าขาให้กลับขึ้นมาปิดคลุมร่างกายเพื่อคลายความหนาวเย็นจากเครื่องปรับอากาศทั้งที่ยังคงหลับตาอยู่อย่างนั้น ภีมพลผุดยิ้มมุมปากเมื่อนึกได้ว่าเช้านี้เขาไม่ได้นอนคนเดียวและมื้อเช้าของเขาก็คงจะเป็นคนตัวนิ่มที่นอนอยู่ข้างกันนี่เอง ชายหนุ่มควานมือสเปะสปะไปใต้ผ้าห่มหวังจะใช้ฝ่ามือนำร่องไปก่อนทว่าสิ่งที่สัมผัสได้กลับมีเพียงความว่างเปล่าหนำซ้ำที่นอนข้างกายยังเย็นเยียบราวกับไร้คนนอนมาพักใหญ่แล้ว หืม ชายหนุ่มลืมตาขึ้นทันทีเมื่อพบความผิดปกติ เขาผงกศีรษะขึ้นมองพื้นที่ข้างกายเมื่อเห็นว่าไม่มีใครจึงลุกขึ้นนั่งแล้วมองไปทางห้องน้ำ เห็นประตูห้องน้ำเปิดแง้มอยู่แต่ไม่มีเสียงที่แสดงให้รู้ว่ามีคนอยู่ข้างในจึงตวัดขาลงจากเตียงเดินโทงๆไปดูว่าหญิงสาวที่เขาพามาเมื่อคืนยังอยู่ในห้องหรือเปล่า คุณครับอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า พิมพลเคาะประตู 2-3 ครั้งไม่ดังนักพอให้คนที่อยู่ข้างในได้ยิน ทว่ากลับมีเพียงความเงียบที่ตอบกลับมาจึงตัดสินใจเปิดแง้มเข้าไปอีกนิด ผมจะเข้าไปแล้วนะ เขาส่งเสียงพลางก้าวขาเข้าไปอีกนิดก่อนจะชะโงกหน้าเข้าไปดู อ้าวไปแล้วงั้นเหรอ ชายหนุ่มถอนหายใจออกมาด้วยความเสียดายก่อนจะจัดการทำธุระส่วนตัวเพื่อเตรียมตัวกลับบ้านใหญ่ที่มีเขาอยู่เพียงลำพังกับแม่บ้านเก่าแก่2คนเด็กรับใช้อีก1คนและคนสวน1คนเท่านั้น แม้จะทำงานควบทั้งกลางวันและกลางคืนแต่โดยส่วนใหญ่เขาก็มักจะกลับไปนอนที่บ้านใหญ่เสมอนอกจากเหตุสุดวิสัยจริงๆที่เขาจะอยู่ค้างที่คลับเช่นเมื่อคืนที่ผ่านมา พีมพลยกมือขึ้นนวดขมับไปมาเป็นวงกลมผลจากการดวลสุรากับเพื่อนเมื่อคืนทำเอาเขาปวดศีรษะราวกับมีคนเอาคีมอันใหญ่มาบีบเอาไว้ สมองครุ่นคิดไปถึงแม่สาวเนื้อนุ่มร่างกลมกลึงที่เขานอนกอดอยู่เมื่อคืนแล้วก็อดรู้สึกเสียดายและโทษตนเองไม่ได้เขาไม่น่าเมามายจนอดกินของหวานน่าอร่อยจานนี้เลย หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเขาก็คว้ากระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์มือถือเดินออกจากห้อง แล้วลงบันไดออกไปยังลานจอดรถของพนักงานเห็นพนักงานรักษาความปลอดภัยในป้อมค้อมศีรษะให้เขาจึงพยักหน้าให้อีกฝ่ายครั้นพอนึกอะไรขึ้นได้จึงเดินไปหา เมื่อเช้าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งออกไปจากที่นี่หรือเปล่า เห็นครับเธอออกไปแต่เช้าแล้วครับคุณพิมพ์ยังให้ผมเรียกแท็กซี่ให้อยู่เลย คนถูกถามรายงานไปตามความเป็นจริงเมื่อเช้าเขาเห็นหญิงสาวเดินออกมาจากประตูหลังโดยมีเสื้อเชิ้ตตัวโคร่งคลุมกายอยู่เธอเดินเข้ามาหาเขาแล้วไหว้วานให้ช่วยเรียกรถแท็กซี่ให้ก่อนขึ้นรถเจ้าตัวยังอุตส่าห์ยื่นธนบัตรใบสีเทาให้ด้วยใบหนึ่ง แค่นี้แหละขอบใจมาก พีมพลเดินออกไปขึ้นรถแล้วขับออกไปจากบริเวณคลับอย่างไม่รีบเร่งนัก วันนี้เป็นวันเสาร์อีกทั้งเพิ่งจะ10 โมงเช้ารถราตามท้องถนนจึงไม่หนาแน่นเหมือนวันธรรมดา ชายหนุ่มขับรถไปเรื่อยๆอย่างอารมณ์ดีนิ้วเคาะพวงมาลัยตามจังหวะเพลงที่เปิดคลอพร้อมกับฮัมเพลงเบาๆโชคดีที่บนห้องมียาแก้ปวดเหลืออยู่เขาจึงไม่ต้องทนกับอาการปวดศีรษะจากอาการเมาค้าง เขาเห็นว่ารถมีน้ำมันเหลืออยู่ไม่มากจึงตบไฟซ้ายเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันทันที หลังจากเขาจอดรถแล้วเด็กปั๊มก็วิ่งเข้ามายืนข้างกระจกรถอย่างรู้งานเมื่อเห็นเจ้าของรถเลื่อนกระจกลง95เต็มถังครับ พิมพลบอกเด็กปั๊มก่อนจะหยิบกระเป๋าสตางค์ขึ้นมาเตรียมจ่ายเงินค่าน้ำมันแต่แล้วเขาก็ต้องเบิกตากว้างเมื่อเปิดกระเป๋าออกดูเฮ้ยเงินหายไปไหนหมดวะเนี่ย รวิชานั่งรถแท็กซี่มาจอดหน้าบ้าน ครั้นพอเห็นว่าบิดามารดากำลังยืนคุยกันอยู่ที่โรงรถ เธอจึงรีบบอกให้โชเฟอร์ขับเลยไปอีกเล็กน้อยจนเกือบถึงบ้านของคุณผีดิบ หลังจ่ายค่าแท็กซี่เสร็จเรียบร้อย ก็เดินย้อนกลับมาที่บ้านของตน แล้วแอบซุ่มดูอยู่ข้างประตูเล็ก เพื่อดูว่าจะมีคนเดินผ่านมาหน้าบ้านบ้างหรือเปล่า โชคดีที่แม่นมเดินออกมายืนหน้าบ้านพอดี เธอจึงรีบโบกมือให้อีกฝ่ายมาเปิดประตูให้ ตายแล้วคุณหนูของนมทำไมกลับมาเอาป่านนี้คะ คุณท่านทั้งสองกลับมาถึงแล้วนะคะ นมพิมพ์ปลดล็อกประตูมือไม้สั่น เพราะความรีบเร่ง แต่ก็ยังไม่วายบ่นหญิงสาวไปด้วย โธ่นมจ๋าอย่าเพิ่งดุน้องอายสิ ขอน้องอายรีบเข้าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อน คุณพ่อคุณแม่ขึ้นไปบนห้องหรือยัง รวิชาถามอย่างร้อนรนพลางชะเง้อมองเข้าไปในตัวบ้าน เพิ่งขึ้นบ้านไปเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ เห็นว่าจะขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไม่รู้จะลงมาเมื่อไหร่ รวิชาไม่รอให้แม่นมพูดจบ รีบเดินเลาะไปตามริมกำแพง โดยใช้ต้นไม้ใหญ่ที่ปลูกไว้ริมกำแพงเป็นที่กำบังกายจากด้านบน โดยมีแม่นมเดินตามหลัง คอยช่วยมองดูต้นทางให้อีกที จนกระทั่งมาถึงฝั่งห้องครัว หญิงสาวก็รีบถอดรองเท้า แล้ววิ่งผ่านห้องครัวเข้าไปในตัวบ้านอย่างรวดเร็ว โชคดีที่ห้องนอนของเธออยู่ใกล้กับบันไดมากที่สุด เมื่อวิ่งขึ้นไปถึงชั้นบนได้ รวิชาจึงรีบเปิดประตูเข้าไปในห้อง แล้วปิดลงอย่างแผ่วเบา โดยมีสายตาเฝ้ามองอย่างลุ้นระทึกของแม่นมที่ยืนเอามือทาบอกไว้ด้านหลัง และสิ่งที่ทำเอาคนแก่อย่างนมพิมพ์หัวใจแทบวายก็คือ ทันทีที่ประตูห้องของรวิชาปิดลง ประตูห้องที่อยู่ถัดไปก็ถูกเปิดออก พร้อมกับเจ้าของห้องทั้งสองคนที่เดินตามกันออกมา อ้าว เป็นอะไรจ๊ะนม ทำไมหน้าซีดอย่างนั้นล่ะ รวิวรรณถามอย่างเป็นห่วงระหว่างที่เดินลงบันไดไปหา เมื่อเดินไปถึงตัวก็ยกมือขึ้นจับตามแขนขาของหญิงชรา เพื่อเช็คอุณหภูมิร่างกาย นมไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ อากาศมันคงร้อนอบอ้าวไปหน่อย ว่าแต่คุณหนูกับคุณอาทิตย์จะรับอาหารไหมคะ กินอะไรกันมาหรือยัง นมจะได้ให้มาลายยกสำรับเข้ามาให้ นมพิมพ์ยังคงติดเรียกรวิวรรณว่าคุณหนูอยู่บ่อยครั้ง เพราะความที่เคยเลี้ยงมาตั้งแต่ยังเล็ก จนกระทั่งเจ้าตัวกลายเป็นคุณแม่เองแล้ว ก็ดีเหมือนกันครับ ผมกับวิยังไม่ได้กินอะไรมาเหมือนกัน อาทิตย์เป็นคนตอบ พลางเดินนำเข้าไปในห้องอาหาร ส่วนรวิวรรณเหลือบตามองนาฬิกาแขวนผนัง แล้วก็หันไปถามแม่นม ป่านนี้แล้วยายหนูยังไม่ตื่นเหรอคะนม ตื่นสายเกินไปแล้วนะ เดี๋ยววิขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า รวิวรรณทำท่าจะเดินกลับขึ้นบันไดไปอีกครั้ง แต่นมพิมพ์ก็คว้าแขนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวนมขึ้นไปดูให้ก็ได้นะคะ คุณผู้หญิงมาเหนื่อยๆไปนั่งพักที่ห้องอาหารรอดีกว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะนม วิขึ้นไปดูยายหนูเอง นมแก่แล้วให้ขึ้นขึ้นลงลงบันไดบ่อยๆมันดีที่ไหน ถึงแม้เธอจะมีฐานะเป็นคุณผู้หญิงของบ้านแต่รวิวรรณก็ถือว่านมพิมพ์เป็นเหมือนญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งของครอบครัวเธอจึงมักใช้ชื่อเล่นของตนเป็นคำแทนตัวเวลาคุยกับแม่นมบ่อยครั้ง รวิวรรณยิ้มให้แม่นมชราก่อนเดินขึ้นบันไดตรงไปเคาะที่ห้องของบุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนรวิชาสลัดเสื้อผ้าที่ใส่ติดตัวตั้งแต่เมื่อคืนทิ้งลงไปในตะกร้าอย่างเร่งรีบจนเหลือแต่ชุดชั้นในและนึกขึ้นได้ว่าเธอเอาเงินจำนวนหนึ่งยัดใส่ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของภีมพลเมื่อตอนที่วิ่งลงบันไดมาจากชั้นสองของผับและกำธนบัตรเอาไว้ในมือแค่เล็กน้อยสำหรับค่าแท็กซี่กลับบ้าน หญิงสาวหยิบธนบัตรปึกนั้นออกมาแล้วใส่ไว้ในลิ้นชักโต๊ะเครื่องแป้งอย่างไม่ใยดีแล้วรีบวิ่งไปที่ตู้เสื้อผ้าเพื่อหยิบชุดนอนมาสวมใส่ จากนั้นก็วิ่งเข้าห้องน้ำเพื่อจัดการเช็ดเครื่องสำอางที่ยังหลงเหลืออยู่แล้วล้างหน้าให้สะอาดก่อนที่บิดามารดาจะมาเคาะประตูเรียก หนูอายตื่นหรือยังลูกรวิชาสะดุ้งโหยงเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้นพร้อมกับเสียงของมารดา หญิงสาวรีบหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กมาเช็ดหน้าแล้วเดินไปเปิดประตูให้จากนั้นก็โผล่เข้ากอดท่านอย่างออดอ้อน คุณแม่คะไหนบอกว่าอีก 2-3 วันถึงจะกลับไงคะทำไมกลับมาวันนี้ได้ล่ะคิดถึงน้องอายละสิใช่ไหม หญิงสาวซุกใบหน้าลงกับไหล่มารดาแล้วถูไถไปมาราวกับแมวขี้อ้อนจนผู้เป็นมารดาอดหัวเราะด้วยความเอ็นดูไม่ได้ ก็ใช่นะสิแม่กับพ่อขอโทษนะลูกที่กลับมาดินเนอร์กับหนูเมื่อวานไม่ทัน เอาเป็นว่าคืนนี้เราค่อยไปกันใหม่เนาะหนูไม่โกรธใช่ไหมลูกรวิวรรณลูบศีรษะของบุตรสาวอย่างอ่อนโยนยอมรับว่ารู้สึกผิดไม่น้อยที่ไม่มีเวลาให้บุตรสาวมากนักเพราะภาระหน้าที่ที่มีอยู่มากมายจึงทำให้ไม่สามารถทิ้งให้สามีดูแลเพียงคนเดียวได้ อีกทั้งสูตรการผสมน้ำมันหอมต่างๆเธอก็ต้องเป็นคนลงมือทำด้วยตนเองเพราะไม่ต้องการให้คนอื่นมาขโมยสูตรเก่าแก่ของตระกูลที่ตกทอดกันมาช้านานไปชุบมือเปิบอย่างที่บุญทรงกำลังพยายามทำอยู่ ไม่โกรธหรอกค่ะน้องอายรู้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่งานยุ่ง เราลงไปหาอะไรกินกันดีกว่าค่ะคุณแม่น้องอายหิวแล้วล่ะรวิชาผละจากมารดาก่อนจะชักชวนกันไปรับประทานอาหารทั้งที่ตนเองยังอยู่ในชุดนอนที่เพิ่งเปลี่ยนใส่เมื่อครู่ หลังจากมื้อเช้าควบมื้อเที่ยงจบลงไปด้วยเสียงหัวเราะของสามคนพ่อแม่ลูกที่นานๆจะเกิดขึ้นสักครั้งในบ้านรวิชาก็ขอตัวขึ้นไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าส่วนอาทิตย์ก็ชวนภรรยาออกไปคุยกันในห้องนั่งเล่น เมื่อครู่ผมโทรหาคุณภีมแล้วนะ เขาบอกว่าอีกประมาณ10 นาทีจะถึงบ้านถ้าเขามาถึงแล้วเขาจะโทรมาบอกเราอีกที ถึงตอนนั้นเราค่อยเดินไปบ้านเขากันผมบอกเขาแล้วละว่าเราจะไปหาเขาเพราะมีเรื่องจะคุยด้วย พูดไม่ทันขาดคำเสียงโทรศัพท์มือถือของอาทิตย์ก็ดังขึ้นอาทิตย์ยิ้มออกมาเล็กน้อยก่อนกดรับสายพูดคุยกันไม่กี่ประโยคก็วางสายแล้วหันมาพูดกับภรรยาที่ยืนฟังอย่างใจจดใจจ่อ คุณพิมพ์เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาหาเราที่นี่เอง งั้นเดี๋ยวฉันไปบอกให้มาลัยเตรียมของว่างกับกาแฟไว้นะคะ รวิวรรณลุกขึ้นเดินออกจากห้องนั่งเล่นเพื่อสั่งแม่บ้านให้เตรียมของว่างไว้รับแขก จากนั้นจึงเดินกลับออกมาระหว่างที่เดินมาจากหลังบ้านก็เห็นร่างสูงโปร่งของแขกที่นัดเอาไว้กำลังยืนถอดรองเท้าอยู่หน้าบ้านพอดี อ้าวคุณพิมพ์มาไวจริง รวิวรรณเอ่ยทักทายหนุ่มข้างบ้านด้วยใบหน้ายิ้มแย้มและรับไหว้พิมพลที่กำลังยกมือไหว้เช่นทุกครั้งที่เจอหน้ากัน สวัสดีครับพี่วิไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ นั่นสินานมากเลยเนาะทั้งที่รั้วบ้านก็ติดกันแท้ๆเข้าบ้านก่อนเถอะค่ะคุณทิศเขาอยู่ที่ห้องนั่งเล่นรวิวรรณเดินนำไปยังห้องที่สามีนั่งรออยู่ พิมพลพยักหน้ารับพร้อมกับเดินตามเจ้าของบ้านไป เมื่อเห็นแขกที่ตนเชิญมาอาทิตย์จึงลุกขึ้นยืนต้อนรับ สวัสดีครับพี่ทิศ พิมพลยกมือไหว้เจ้าของบ้านอีกคน สวัสดีครับสบายดีนะคุณพิมพ์เดี๋ยวเราไปคุยกันที่ห้องทำงานดีกว่าเชิญครับ อาทิตย์รับไหว้แล้วผายมือเชื้อเชิญให้เข้าไปคุยกันในห้องทำงานที่อยู่ถัดไปรวิชาเดินลงบันไดมาด้วยความสดชื่นและอารมณ์ดีเพราะตอนอาบน้ำเธอสำรวจร่างกายของตนเองแล้วจึงรู้ว่าตนยังไม่มีส่วนใดเสียหายหรือบุบสลายทุกอย่างยังอยู่ครบตามสภาพเธอเองก็ไม่ใช่เด็กประถมที่จะดูไม่ออกว่าร่างกายโดนทำอะไรมาบ้าง ในเมื่อเพศศึกษาก็เรียนมานั่นก็หมายความว่าคุณผีดิบยังไม่ได้ทำอะไรเธอ ในใจนึกชื่นชมเขาอยู่บ้างที่เป็นสุภาพบุรุษไม่ฉวยโอกาสกับคนไม่มีสติซึ่งหากเป็นคนอื่นป่านนี้เธออาจจะยังไม่ได้กลับบ้านก็เป็นได้ ระหว่างเดินไปยังห้องนั่งเล่นเพื่อจะคุยกับบิดามารดาสายตาของหญิงสาวก็เหลือบไปเห็นแม่บ้านกำลังยกของว่างพร้อมกับกาแฟอีก3แก้วเดินไปทางห้องทำงานจึงอดถามขึ้นไม่ได้ คุณพ่อกับคุณแม่มีแขกหรือคะพี่มาลัย หญิงสาวมองถาดในมือของแม่บ้าน ค่ะเพิ่งมาเมื่อสักครู่นี้เองมาถึงก็เข้าห้องทำงานคุยกันเลย มาลัยตอบก่อนขอตัวเข้าไปเสิร์ฟของว่างให้แขกรวิชาจึงกลับขึ้นห้องเพื่อไปโทรศัพท์หาพรรณรายสอบถามเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน กว่า1 ชั่วโมงที่ห้องทำงานชั้นล่างปิดเงียบอยู่อย่างนั้นมีเปิดออกมาเพียงครั้งเดียวตอนที่รวิวรรณเดินมาหยิบขวดน้ำจากตู้เย็นในครัวไป2 ขวดแล้วก็กลับเข้าไปในห้องตามเดิม พี่ทิศครับสำหรับเรื่องเงินผมไม่มีปัญหาหรอกนะพี่ก็รู้เรามันคนบ้านใกล้เรือนเคียงต่อให้พี่ขอยืมผมมากกว่านี้ผมก็ให้พี่ยืมอยู่แล้วแต่เรื่องหมั้นผมว่าไม่จำเป็นก็ได้มั้งครับน้องอายยังเด็กอยู่เลยทั้งนั้นมันจะเห็นแก่ประโยชน์จนถึงขนาดหวังรวบรัดน้องอายทั้งที่ยังใส่ชุดนักเรียนเนี่ยเชียวเหรอ ถ้ามันจะเลวขนาดนั้นเดี๋ยวผมส่งคนคอยตามดูแลน้องอายให้ก็ได้ครับลูกน้องผมมีเยอะอยู่พี่ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยครับระหว่างที่พี่ต้องไปจัดการธุระเรื่องงานสำหรับผมแล้วน้องอายก็เหมือนหลานผมคนหนึ่งป้อนข้าวป้อนน้ำตั้งแต่หัวเท่ากำปั้น ภีมพลพูดอย่างที่ใจคิดภาพเด็กหญิงตัวกลมแก้มยุ้ยน่ารักผุดขึ้นมาในห้วงคำนึงเขาจำรวิชาในตอนนั้นได้เด็กน้อยตัวจ้อยยิ้มเก่งหัวเราะง่ายแค่เขาแกล้งสะดุดขาตนเองจนเกือบล้มก็หัวเราะเอิกอากชอบใจทั้งยังขี้อ้อนเป็นที่หนึ่ง หนูน้อยเจอหน้าเขาที่ไรจะกางแขนให้อุ้มพาขี่คอทุกทีเวลาเขากลับจากโรงเรียนก็มักจะแวะรับหนูอายไปเล่นด้วยที่บ้านเสมอเพราะมารดาของเขาอยากมีบุตรสาวเขาอุ้มรวิชามาที่บ้านทีไรมารดามักจะจับหนูน้อยแต่งตัวราวกับเล่นตุ๊กตาและดูเหมือนเด็กหญิงตัวน้อยก็โปรดปรานเหลือเกิน เวลาที่ถูกจับแต่งตัวหรือทำผมสวยๆยายหนูเรียนจบมัธยมแล้วนี่ก็กำลังรอผลสอบเข้ามหาวิทยาลัยอยู่ไม่รู้ว่าคะแนนจะถึงพอได้เรียนคณะที่เล็งเอาไว้หรือเปล่า อาทิตย์ไขความกระจ่างให้ภีมพล รวิวรรณเองก็อมยิ้มเล็กน้อยไม่แปลกที่ภีมพลจะคิดอยู่เสมอว่าบุตรสาวของเธอยังเด็กเพราะครั้งสุดท้ายที่ชายหนุ่มเจอรวิชาตอนนั้นบุตรสาวของเธอแค่4 ขวบเท่านั้น อ้าวโตขนาดนั้นแล้วเหรอทุกวันนี้ผมยังนึกว่าน้องอายยังเรียนมัธยมต้นอยู่เลยนะอย่างนี้เจอกันข้างนอกสงสัยจำกันไม่ได้แน่เลยเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ภีมพลยิ้มแก้เก้อนึกถึงตอนที่เขาไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วเข้ามาลาสองสามีภรรยาที่บ้านนี้ตอนนั้นหนูน้อยรวิชาร้องตามเขาจนน้ำหูน้ำตาไหลพรากทั้งยังสะอื้นตัวโยนจนเขาสงสาร ใช่นานมากเลยนะที่คุณภีมไม่ได้เจอยายหนู รวิวรรณนึกถึงช่วงที่ภีมพลห่างหายไปในขณะที่ภีมพลก็ยิ้มขันเมื่อนึกถึงความเป็นจริง ตอนนี้ถ้าเจอกันผมว่าหนูอายคงจำผมไม่ได้แล้วมั้งครับตอนนั้นยังตัวกระเปียกอยู่เลย ภีมพลหยุดพูดไปสักพักหนึ่งก่อนจะเข้าเรื่องสำคัญอีกครั้ง ส่วนเรื่องที่เราคุยกันผมว่าเอาวิธีที่สองก็ได้นะครับ ที่จะให้ผมไปซื้อหุ้นต่อจากนายบุญทรงอะไรนั่นเพราะผมคิดว่าเขาน่าจะยอมขายให้ผมดีๆนะ เขาเองก็รู้จักผมอยู่บ้างผมไม่อยากให้น้องอายรู้สึกอึดอัดถ้ารู้ว่าต้องมามั่นกับตาแก่อย่างผม น้องกำลังวัยรุ่นเลยถึงแม้จะรู้ว่าไม่ได้มั่นกันจริงๆจังๆก็เถอะ ผมกลัวว่าน้องจะถูกเพื่อนล้อจนพาลเกลียดขี้หน้าผมไปเลยนะสิ ความจริงแล้วเรื่องมั่นอะไรนี่พี่ก็ปฏิเสธคุณบุญทรงเขาไปแล้วล่ะเพราะว่ายายหนูอายเพิ่งยังเด็กเพิ่งจะจบมัธยมปลายเองเขาก็ดูเหมือนจะเข้าใจนะแต่ก็ยังไม่ละความพยายามอีกอย่างลูกชายเขาก็ไม่ค่อยเป็นโลเป็นพายเท่าไหร่เรียนอยู่ปี2หรือปี3นี่แหละพี่ก็ไม่ค่อยแน่ใจ แต่ที่แน่ๆดูไม่ค่อยมีความรับผิดชอบเท่าที่ควร แถมหนูอายก็ตั้งท่ารังเกียจเขาอย่างกับอะไรดีพี่เลยคิดว่ายังไงก็คงไม่มีทางให้ลูกสาวไปดองกับคนตระกูลนั้นแน่ อาทิตย์เท้าความไปถึงตอนที่บุญทรงมาทาบทามรวิชาให้มั่นหมายกับกลวิทย์โดยเหตุผลว่าไหนๆก็ร่วมหุ้นลงทุนทำธุรกิจด้วยกันแล้วจึงน่าจะให้ทายาทของแต่ละคนได้มั่นหมายกันเข้าตำราเรือล่มในหนองทองจะไปไหน แต่สำหรับเขาแล้วรู้ดีว่าบุญทรงต้องการอะไรเป้าหมายของบุญทรงคือต้องการควบรวมบริษัทของเขาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทนายบุญทรงที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าสำหรับโรงแรม เขาคงเห็นว่ายุคนี้สินค้าเกี่ยวกับสปาหรือสุขภาพเริ่มมาแรงทุกวันนี้คนส่วนใหญ่เริ่มดูแลเอาใจใส่หันเข้าหาธรรมชาติมากขึ้น เลยอยากลงมือทำเสียเอง ถ้าในอนาคตยายหนูต้องมั่นหรือแต่งงานกับลูกชายของเขาเมื่อไหร่บริษัทที่พี่และคุณทิศร่วมสร้างมาด้วยกันต้องถูกเขายึดไปแน่ รวิวรรณพูดขึ้นบ้างหลังจากที่นั่งฟังชายหนุ่มทั้งสองพูดปรึกษาหารือกันมานานพอสมควร ไม่ต้องห่วงครับพี่ผมจะช่วยจัดการเรื่องนี้ให้ ส่วนเรื่องเงินพรุ่งนี้ผมจะเอาเช็คเข้ามาให้ก็แล้วกันครับ ภีมพลรับคำหนักแน่นกับสองสามีภรรยาสำหรับครอบครัวนี้เขายินดีช่วยเหลือเสมอถึงแม้ไม่ได้พบปะพูดคุยกันมาเป็นเวลานานแต่ความสัมพันธ์และความใกล้ชิดสนิทสนมที่เคยมีแต่เก่าก่อนก็ไม่ได้ลดน้อยลงไป หนำซ้ำเขายังรู้สึกเอ็นดูบุตรสาวของบ้านนี้ราวกับเป็นลูกหลานของตนเองจริงๆฉะนั้นหากต้องเห็นเด็กน้อยที่เขาเคยอุ้มเล่นตั้งแต่ยังตัวเท่าหัวเข่าต้องเดือดร้อนเขาจึงไม่ลังเลเลยที่จะยื่นมือเข้าช่วย จะว่าไปผมไม่ได้เจอน้องอายนานมากแล้วนะครับวันนี้แกอยู่บ้านหรือเปล่าครับ คงเล่นเน็ตอยู่ข้างบนค่ะวันนี้สะดวกมาดินเนอร์ด้วยกันไหมคะคุณพีมพี่กับคุณทิศตั้งใจเอาไว้ว่าจะเลี้ยงฉลองที่น้องอายสอบเสร็จ รวิวรรณถือโอกาสชวนหนุ่มรุ่นน้องอย่างเป็นมิตรพร้อมกับบอกชื่อสถานที่ที่ครอบครัวของเธอมักไปใช้บริการบ่อยๆอย่าง เนื่องจากรวิชาชอบอาหารหลากหลายของที่นั่น นั่นสิมากินด้วยกันนะครับคุณพีมยายหนูอายคงดีใจที่ได้เจออาพีมของแก อาทิตย์เอ่ยชวนสำทับไปอีกเพราะช่วงที่เขากับภรรยาต้องไปติดต่องานที่ต่างประเทศบ่อยๆรวิชาอาจจะต้องอยู่ในความดูแลของพีมพลไปก่อนสักระยะเขาจึงต้องการให้คนทั้งคู่มาพบปะกันอีกครั้งจะได้ไม่ห่างเหินกันเกินไป ผมยังรับปากตอนนี้ไม่ได้นะครับพี่ขอดูงานวันนี้ก่อนเอาเป็นว่าผมจะโทรบอกอีกทีก็แล้วกันครับ พีมพลลุกขึ้นยืนเมื่อการพูดคุยสิ้นสุดลงพร้อมกับสองสามีภรรยาเจ้าของบ้านก็ลุกขึ้นยืนเช่นกัน ได้ครับแต่ผมอยากให้มาจริงๆนะจะได้เซอร์ไพรส์หนูอายด้วย อาทิตย์พูดขึ้นระหว่างที่เดินนำแขกไปยังประตูตามหลังมาด้วยรวิวรรณที่ต้องการเดินไปส่งพร้อมสามีแต่เธอยืนส่งพิมพลอยู่แค่มุกหน้าบ้านและให้สามีเดินไปส่งแขกหนุ่มถึงประตูรั้วที่กั้นระหว่างอาณาเขตของบ้านทั้งสองหลังด้วยตนเอง เมื่อกลับถึงบ้านพิมพลตรงดิ่งเข้าที่ห้องทำงานทันทีเขากดปุ่มเปิดคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะตัวใหญ่แล้วโทรศัพท์หาลูกน้องคนสนิท เป็นต่อเดี๋ยวนายช่วยแวะเข้าห้างให้ฉันหน่อยนะไปที่แผนกของเด็กเล่นน่ะหาซื้อตุ๊กตาหมีตัวโตๆมาให้หน่อยเอาตัวใหญ่ที่สุดในนั้นเลยนะเออน่ะนายไม่ต้องถามมากหรอกฉันจะซื้อมาเซอร์ไพรส์หลานฉัน สั่งเสร็จเขาก็กดวางสายด้วยใบหน้ายิ้มแย้มอดคิดไม่ได้ว่าป่านนี้ยายหนูของเขาจะโตแค่ไหนกันแล้วและที่สำคัญเจ้าตัวเล็กจะจำคนที่เคยขอให้พาขี่คอวิ่งรอบสระว่ายน้ำได้อยู่หรือเปล่า เขายอมรับว่านึกไม่ออกจริงๆว่าเด็กมัธยมปลายจะตัวโตแค่ไหนกันแต่เท่าที่เขาเคยเห็นมาก็รู้สึกว่ายังดูเป็นเด็กกันอยู่ รวิชาก็คงเหมือนเด็กวัยรุ่นซุกซนตามประสาวัยใสทั่วไปและน่าจะยังชอบตุ๊กตาหมีเหมือนเดิม